ส่องโฉมหน้าน้องอายแฟนสาวมิกเพทายดีกรีว่าที่ลูกสะใภ้ หม่ำ จ๊กมก เป็นที่ทราบกันดีว่าตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก มีลูกหัวแก้วหัวแหวนจำนวน2คนด้วยกัน ได้แก่เอ็มบุษราคัมและมิกเพทายวงคำเหลา และต้องบอกเลยว่าล่าสุดมิกเพทายลูกชายตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก ก็ได้เปิดตัวแฟนสาวน้องอายไม่ทอดทิ้งเคียงข้างในวันไร้งานไร้เงิน ผ่านช่อง YouTube ของพี่สาวเอ็มบุษราคัมโดยทั้งคู่นั้นมีอายุห่างกัน แต่ไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตคู่ เพราะเคียงข้างกันในวันที่ลำบาก ไร้งานไร้เงินฝ่ามรสุมร่วมกันมาถึง 4 ปี ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโฉมหน้าของน้องอายแฟนสาวของมิกเพทายดีกรีลูกสะใภ้ของหม่ำ จ๊กมก งานนี้เธอจะน่ารักและดูมีสไตล์ขนาดไหน เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ